สวัสดีค่ะ อาจารย์บุญญาภาสุทธิวงศ์นะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์ทางด้านโหราศาสตร์ค่ะ และก็เข้ามาเป็นที่ปรึกษาของครีมสยามดีน่านะคะ ในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขนะคะว่าครีมสยามดีน่าเนี่ยมันจะมีความเฮงความปังอย่างไรนะคะ เพราะว่าในการทำธุรกิจ ของทุกๆธุรกิจก็แล้วแต่นะคะ นอกเหนือจากความเก่งแล้วนะคะ เราต้องมีความเฮงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เก่งบวกเฮงนะคะ มันถึงจะปังปังปังนะคะ เพราะฉะนั้นในครีมสยามดีน่าก็เช่นเดียวกัน องค์ประกอบของครีมสยามดีน่าของเราเนี่ย อันดับแรกเลยมันก็คือโลโก้นะคะ องค์ประกอบที่สองก็คือชื่อนะคะ องค์ประกอบที่สามก็คือสีสันของบรรจุภัณฑ์ และองค์ประกอบที่สี่ก็คือส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์นั้นๆ ซึ่งในสี่องค์ประกอบนี้ทุกๆบริษัทนะคะ จะต้องมีแล้ว สยามดีน่าของเราก็มีตรงจุดนั้นด้วยค่ะ โลโก้ Infinity น่ะเป็นความหมายของความไม่มีที่สิ้นสุด นะคะ สยามดีน่ากับจะอยู่คู่กับคนไทยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ อันนี้คือเฮงที่หนึ่งนะคะ อันที่สองก็คือชื่อสยามดีน่าเนี่ย ชื่อของคนเราเนี่ยมีความสำคัญ ชื่อผลิตภัณฑ์ก็เช่นเดียวกันค่ะ มีความสำคัญเช่นเดียวกัน เมื่อเลขศาสตร์เราแกะเลขออกมาแล้วมันได้เลขสามสิบหก ซึ่งเป็นเลขคู่มิตรใหญ่ในทางโหราศาสตร์นะคะ เลขคู่มิตรเนี่ยมันจะส่งเสริมในเรื่องของอ่าความช่วยเหลือการอุปถัมภ์นะคะ และคำว่าเลขสามสิบหกเนี่ยมันหมายถึงเสน่ห์การเงินนะคะ การทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จ มีความโดดเด่นในเรื่องของความรัก มีโดดเด่นในเรื่องของความสำเร็จ มีโดดเด่นในเรื่องของการดึงดูดเงินนะคะ อันนี้คือเฮงที่สองค่ะ เฮงที่สามนะคะ ก็คือในเรื่องของสีสันของบรรจุภัณฑ์นะคะ ทุกบริษัทจะต้องมีสีสันหลากหลายนะคะ แต่สยามดีน่าของเราเนี่ยสีของเขาคือสีขาวและก็สีเขียว สีขาวเนี่ยถ้าทางศาสตร์สีนะมันหมายถึงความสะอาดความบริสุทธิ์ความดีนะคะ และสีเขียวหมายถึงความอบอุ่นความสบายสบายความมั่นคง แต่ถ้าเราเอาศาสตร์สีเนี่ยเรามาเปลี่ยนเป็นเลขศาสตร์ สีขาวมันหมายถึงแทนค่าด้วยเลขสองนะคะ คือดาวจันทร์ และก็สีเขียวแทนค่าด้วยเลขสี่คือดาวพุธ เมื่อนำมารวมกันนะคะ มันก็ได้เลขสองสี่ มันก็เป็นเลขคู่มิตรอีกนะคะ นี่คือเลขคู่มิตรซึ่งช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมหรืออุปถัมภ์นั่นเอง คำว่าสองสี่เลขสองสี่นี่คือเป็นเลขที่ถ้าใครได้ใช้เลขนี้จะมีอิทธิพลและพลังในการดึงดูดนะคะ ให้คนได้มาชอบทุกวงการดึงดูดให้คนเข้ามาช่วยเหลือหรือสนับสนุนมีเสน่ห์และที่สำคัญใช้เลขนี้วาจาดึงดูดทรัพย์ค่ะ นี่คือเฮงที่สามนะคะ ส่วนเฮงที่สี่เนี่ยเมื่อเรารู้ถึงโลโก้ รู้ถึงชื่อและก็สีสันแล้วเนี่ยเรามาดูว่าส่วนประกอบเนี่ยคืออะไร ซึ่งส่วนประกอบของสยามดีน่าเนี่ยค่ะมากกว่าทุกๆที่เลยนะคะ มีส่วนประกอบถึง สิบแปด ชนิดด้วยกัน ซึ่งกำลัง สิบแปด สิบแปด ชนิดหรือเลข สิบแปด เนี่ยในทางโหราศาสตร์เราจะจัดเป็นกำลังเทวดานะคะกำลังเทวดาชื่อว่ามหาจักรพรรดิเพราะนั้นคำว่ามหาจักรพรรดิเนี่ยมันหมายถึงความยิ่งใหญ่ การมีอำนาจนะคะ การที่จะทำอะไรก็ตามจะต้องประสบความสำเร็จเป็นการปฏิวัติปฏิรูปสิ่งใหม่ๆเข้ามาเป็นนวัตกรรมใหม่ๆเล็กๆจะไม่ทำใหญ่ๆจะทำและก็ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จที่โดดเด่นกว่าคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้คือเฮงที่สามเฮงที่สี่ค่ะเฮงเฮงเฮงแล้วก็เฮงอันนี้คือ ชื่อของสยามดีน่าซึ่งทางผู้บริหารและ เราได้คัดสรรแล้วว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอถ้ามีความเฮงก็มาเกี่ยวข้องด้วยรับรองว่าครีมสยามดีน่าของเราเนี่ยสามารถที่จะอยู่คู่คนไทยตลอดไปพร้อมกับความเฮงปังมากมายมหาศาลเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ